อย่างเราก็ถ้าหากไม่ได้วันไหนไม่ได้ลงคอร์ดก็จะ drill ก่อน แล้วก็ activate กล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆด้วยท่าต่างๆ
ส่วนตัวก็คือถ้าเกิดวันไหนที่วิ่งเร็วซ้อมวิ่งเร็วคือลงคอร์ดเนี่ยก็จะทำ drill แล้วก็ทำพวก Dynamic Stretching เวลาวิ่งในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีวิ่งเร็ววิ่งช้านะคะคือถ้าเกิดวันที่วิ่งเร็วเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องทำ warm up เพราะว่าไม่งั้นก็คือ มันมีเสี่ยงบาดเจ็บ
ไม่ว่าจะเป็นระยะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะ warm up ก่อน อย่างสมมุติต่อให้เป็นระยะมาราธอนนะคะ เราก็ warm up ก่อนเหมือนกันถึงแม้เราจะต้องไปวิ่งต่ออีก 42 กิโล ส่วนใหญ่ก็จะ warm up สักประมาณ 2 กิโลเมตร ด้วยการวิ่งแล้วก็ด้วยการ stretching
เวลาไปวิ่งทุกครั้งนะคะ ทิมจะมี item ลับอยู่อย่างหนึ่ง item ลับก็คือแบบใช้น้ำมันเหลืองค่ะ ทุกครั้งเวลาลงสนามวิ่งจะใช้ตลอด
ไหน อยากเห็นจังเลย
ตะดา มันคือน้ำมันเหลืองสูตรไพลนะคะ ทาแล้วก็เย็นสบายไม่แสบผิว
อ่ะ
ตัวนี้นะคะ ใช้ตลอดเวลาที่วิ่งเลยค่ะ ใช้ทั้งโดม เวลาวิ่งนะคะ แบบช่วงไหนที่เมื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะหยิบมาแล้วก็ทาตอนวิ่งเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออสบายขึ้น
ปลอมมาก โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปลองแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมวิ่งกัน คูลดาวก็อะไรไงไปออกมาเลย
คือเวลาเราวิ่งนะคะกล้ามเนื้อเราจะถูกใช้งานหนัก เพราะฉะนั้นคือพอหลังวิ่งเนี่ย เราก็คือแบบยืดเหยียดมันให้มันเหมือนได้พักผ่อนได้ผ่อนคลาย
อืม
ได้คลายจากที่มันเกร็งหนักๆเลยไงมันก็คลายออก มันก็จะสบายขึ้น
ใช่
ค่ะ
ปกติก็ทำ static stretching เนาะ แล้วก็บางทีเราก็จะนวดด้วย
ค่ะ
foam roller เนาะ
อืม ใช่
ก็คือใช้คู่กับน้ำมันนวดได้นะคะ แล้วก็ทาแล้วก็ใช้โฟมโรไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงบริเวณกล้ามเนื้อที่ตึง ก็จะช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ สบายเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
สมุนไพรวังพรมนะคะ ทั้งตัวยาหม่องแล้วก็น้ำมันก็เป็น item ที่เรารู้สึกว่าอยากแนะนำให้สายออกกำลังกายได้ลองใช้นะคะ พอใช้แล้วมันก็แบบ
เย็นสบายเออ
เย็นสบายรู้สึกดีขึ้น
อืม
กลิ่นก็หอมสดชื่นนะคะ แล้วก็ถ้าอยากซื้อได้ที่ไหนมั่ง
ค่ะหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะ Shopee Lazada แล้วก็ตามร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ
ขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ
ก็ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ